ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ วันนี้น้องแตงโมนะคะพ่อควานแม่ควานได้พาน้องนะคะออกมา ให้น้องมาออกกำลังกายนะคะ แต่วันนี้ดูนะคะดูน้องแตงโมของเรานะคะน้องแตงโม อาบแป้งใหญ่เลยนะคะ ก็พ่อควานแม่ควานได้พาน้องออกมาเดินนะคะน้องก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็จะปล่อยให้น้องนะคะได้เป็นอิสระนะคะดูน้องเล่นนะคะ น้องแตงโมสบายไหมลูก อุ้ยเล่นอย่างสบายใจเลยน้องแตงโม เอาเต็มที่เลยนะคะลูกสาวของแม่ โอ้ เล่นอย่างเต็มที่เลยน้องแตงโมเอาที่หนูสบายใจเลยนะคะ น้องก็นะคะสปาโคลนเสร็จก็ไปต่อแล้วนะคะ ไปต่อแล้วนะคะจะไปจุดไหนอีกเนาะน้องแตงโม ไปไหนต่อคะแตงโม จะรีบไปไหนเนาะ
ที่เดิมของน้องครับต้นขนุน
รีบๆแบบนี้สงสัย
พอคิดว่าแล้วต้องไปต้นขนุนแท้
<laughs> รีบๆนะนี้สงสัยจุดหมายปลายทางเป็นต้นขนุนอีกแน่นอนใช่ไหมน้องแตงโม
ๆที่เก่าเวลาเดิมของน้อง
ไปแล้วนะน้องแตงโมของเราไปแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายที่เดิมอีกแล้วนะคะ
ต้นขนุนอีกเช่นเคย
<laughs> เอ้
ต้นที่น้องชอบที่สุด
มาหยุดที่ต้นขนุนอีกตามเคยนะคะน้องแตงโมสาวท้องของเรา รู้สึกว่านางจะชอบต้นขนุนต้นนี้มากๆเลยนะคะ อู้ ลูกยังเหลือเยอะเลยพ่อ
เหลือเยอะแต่มันเอาไม่ถึงหรอก
นี่นะคะ ขนุนก็ยังเหลือลูกเยอะแยะเลยนะคะต้นขนุนต้นนี้นะคะ
โอ้อย่าหักของเขานะลูก
นี่พูดถึงก็หักเรียบร้อยเลยน้องแตงโม กินด้วยนะคะเล่นด้วยถูตัวไปด้วย ในที่สุดก็มาหยุดที่ต้นขนุน ตามเคยนะคะน้องแตงโม
ป้า เอ้ย
หักของเขากินหรือเปล่าเนาะน้องแตงโม
ไอ้กันนั่นน่ะกินหัวหน้าเพื่อนแล้ว เนาะ
ก็จะชอบทั้งลูกขนุนและก็ใบขนุนนะคะ น้องแตงโมสาวทองของเรานะคะ ก็ควานไม่ควานก็ปล่อยให้น้องนะคะได้เป็นอิสระนะคะในทุกๆวันนะคะให้น้องได้ออกกำลังกายนะคะ
มาด้วยเหรอ
เพื่อให้น้องได้ผ่อนคลายอารมณ์นะคะจะให้น้องไม่ต้องหงุดหงิดนะคะ สาวท้องขี้ดื้อของเรา กินแบบไม่ค่อยจะพอใจนะน้องแตงโม เย่
ยาว
ฮะ ฮะ
ไอ้จบตัวยาวที่
ก็ว่ายาก
ไม่ใช่เลย
ก็แซงคลิปเนาะดิ่งวอ นี่นะคะดูน้องแตงโมนะคะพ่อควานแม่ควานปล่อยน้องนะคะปล่อยน้องออกมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะคะก็รีบมานะคะรีบมาต้นขนุนต้นที่น้องชอบนะคะ พ่อควานแม่ควานนี่ไม่ต้องบอกเลยนะคะรีบมาอย่างเร็วเลยนะคะ แกก็คือเขาเน่านะหนูไอ
อ่ะเฮ้ย อร่อยเยอะฮะ
นี่ดูความน่ารักของน้องแตงโมนะคะ
ลงเขามาเลยเฮ้ย ป้า ป้าละป้าป้า
ตัวน้องแดงแป๊ดเลยนะคะวันนี้น้องแตงโม
ป้า ป้า
นี่เดี๋ยวหักของเขานะแตงโม
เออ
ยิ่งมีต้นเดียวอยู่ด้วยนะลูก
เดี๋ยว เออ
น้องแตงโม
ไปจุดเจียจุดจุดจุดจ่ายอยู่จุด
ก็จะเดินเล่มหญ้านะคะไปเรื่อยๆนะคะน้องแตงโมนะคะสาวท้องนะคะ วันนี้ได้สปาโคลนอีกเช่นเคยนะคะ ตัวน้องก็จะ เหลืองนะคะ น้องก็เล่นนะคะ เล่นทุกอย่างนะคะอะไรขวางหน้านะคะน้องเล่นหมดเลยนะคะ
ลิ้นเต็มมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนะ
เล่นหมดเลยค่ะ ไม่ว่าแต่อะไรนะคะถ้าน้องนี่ได้หลุดไปนะคะไม่เหลือนะคะเล่นหมดทุกอย่าง กินแบบนิ่งๆเลยนะคะสาวท้องของเรา
อยู่เชียงรายสัตว์รถ กระจกรถแวนรถหมาราคา10
<laughs>
ล้านหมด เรียบร้อย
มาแล้วนะคะเดินมาแล้วสาวท้องของเรา
เฮ้ย
จะเอ
โมไป
น้องแตงโมเว้ย
ไปลูกไปเฮ้ย
ไปต่ออีกแล้วนะคะไปต่ออีกแล้วนะคะ
ดู ต้มดูเป็นมวย เก่งดู
อุ้ยอ้ายแล้วนะคะสาวท้องของเรานะคะ เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะคะ
ดูขาน้องครับนี่ อาจจะลอยเวลาก็ยังไงมันจะลอยขาครับ เพราะว่าน้ำหนักน้อง ก็เยอะแล้วในขณะนี้ รับน้ำหนักตัวเลย
ไปโตแล้วนะคะไปโตแล้วจะไปหยุดจุดหมายปลายทางตรงไหนอีกเนาะ น้องแตงโม
เดี๋ยวว่าปุ๊บ
หนูไอ้แก
อะ โมเอ้ย ไปหักสุดเขา นี่จะของเขาว่าลูก จะได้บิ๊กเอ๊ะได้อยู่ค่ะ
นะ
ฮะ
เรื่องคนเราผู้ใดอ่ะ
จักแล้ว
จุดหมายปลายทางมาหยุดอยู่ที่ต้นสะเดาอีกแล้วนะคะ จุดสุดท้ายน่าจะจุดสุดท้ายของน้องนะคะมาถูตัวอีกแล้วนะคะน้องแตงโม พ่อควานแม่ควานก็จะปล่อยน้องนะคะให้น้องได้มาเดินกินหญ้านะคะเดินออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ ส่วนมากก็คลิปของนะคะแม่ควานกับพ่อควานก็ จะเป็นคลิปให้น้องได้เดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าน้องท้องแก่นะคะอยากให้น้องได้ออกกำลังกายในทุกๆวันนะคะจะได้ให้น้องคลอดง่ายๆนะคะ น้องก็คันหางนะคะคันหางนะคะดูหางของน้องนะคะ ก็จะตีต้นไม้นะคะ
ไป มาเป็นไป ไปเฮ้ย เฮ้ย
ก็ได้พาน้องออกมาน้องแตงโมก็นะคะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะได้ไม่ต้องนะคะไม่ต้องหงุดหงิดนะคะ
เนี่ยบริษัทเดียวไง
แกะเกลี้ย มันบอกโกมี
เด็กโยนกัน
บอกว่า ดูท่าของน้องนะคะ ท่าถูตัวขับตัวของน้องนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ นี่ คันคันคัน
ใช่เอ่ย ได้เลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ ช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ
ติดตามช่องเล็กๆนะครับผม
ก็ติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ